คุณมีปัญหาอย่างนี้หรือเปล่าคะ โอ้
โอ้ถ้าเป็นอะไรเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยไม่ค่อยชัดเลยอ่ะหมดอายุเมื่อไหร่นะ อ๋อ ทำไมเขียนอย่างนี้นะ ว้าย
ถ้าคุณมีปัญหาอย่างนี้ เป็นการมองใกล้ที่แย่ลงตามอายุ คนเรามองใกล้เราใช้กล้ามเนื้อตาข้างในบีบเลนส์แก้วตาให้ป่องมองโฟกัสที่ใกล้ พออายุมากขึ้นหรือเกินหลักสี่เราก็จะเริ่มมีปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยกล้ามเนื้อตาล้าลงเลนส์แก้วตาแข็งขึ้น ก็จะมองใกล้แย่ลงตามอายุค่ะ
คุณหมอมีอะไรช่วยได้ไหมคะพักนี้คุณภาพชีวิตย่ำแย่มากเลยค่ะมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นไม่อยากใส่แว่นตาเลยค่ะ
แน่นอนมีสิคะ ตามมาทางนี้ได้เลยค่ะ สายตายาวตามอายุฟังแล้วดูแก่นะคะ ถ้าเราไม่อยากที่จะใส่แว่นอ่านหนังสือทำให้คนอื่นจับได้ว่าเราอายุเท่าไหร่ เรามีวิธีช่วยค่ะ โดยการทำเลเซอร์ที่ผิวกระจกตา เรียกว่า FEMTO LASIK PRESBYOND
PRESBYOND ดียังไงคะคุณหมอ
ข้อดีก็คือทำให้เรามองได้ระยะไกลกลางใกล้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแว่นหรือคอนแทคเลนส์ค่ะ เนื่องจากเราปรับโค้งกระจกตาของเราอยู่บนดวงตาของเราเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่งงเหมือนกับตอนที่เราบางคนใส่แว่น progressive วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ หยอดยาชายาฆ่าเชื้อโรค ใส่เครื่องมือถ่างตา แล้วก็ปรับโค้งกระจกตาด้วยแสงเลเซอร์ ไม่เจ็บค่ะ แสงเลเซอร์ไปทำอะไร ก็จะปรับให้โค้งกระจกตาเนี่ย โค้งตรงกลางเนี่ยโค้งมากหน่อย พอแสงเข้าตา แสงก็จะโฟกัสก่อนถึงจอประสาทตา เนี่ยเราใช้ช่วงนี้ในการมองใกล้ได้ค่ะ พอโค้งตรงข้างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยโค้งมาก เหมือนราบลงดังนั้นแสงเข้าตาด้านข้างๆ มันก็จะโฟกัสไปที่จอประสาทตา ก็ทำให้มองไกลได้ วิธีนี้เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มระยะของโฟกัส หรือเพิ่ม depth of focus เหมือนตอนที่เราถ่ายรูปนะคะ การที่ทำเลเซอร์เนี่ยมันทำให้เวลาที่แผลหายผิวกระจกตาก็ไม่เคลื่อนด้วยค่ะ วิธีนี้ก็สามารถทำเสร็จได้ภายในวันเดียว วันรุ่งขึ้นก็จะเห็นได้เลย เพียงแต่ต้องระวังไม่ให้น้ำเข้าตาแค่1สัปดาห์ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อดีอย่างนี้นี่เองวันหยุดยาวทำนัดได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ แต่ก่อนทำต้องนัดมาตรวจสภาพสายตาก่อนนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอ